ตอนนี้นิติรัฐนิติธรรมก็กําลังทํางานทํางานอย่างต่อเนื่องเดินอย่างเต็มสูบนะครับมีความพยายามจะสกัดกัน้นโน่นนี่นั่นไม่ให้มีแพทย,ยท์ใหญ่แถลงแพทย์ใหญ่แถลงปลดไม่ได้เพราะ,ะแถลงปลดจะโดมิโนไปเรื่องอื่นเอาเถอะเอาให้สุดเลยนะครับใครมาขวางใครมาสกัดรัฐมนตรีรัฐมนตรีสั่งแพทย์ใหญ่สั่งเอาให้สุดแล้วมันจะหยุดที่เดิม สวัสดีครับพบกับผมเทศศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการเรียกร้องให้มีการรัฐประหารและก็เรียกร้องไม่ให้มีการรัฐประหารสรุปมันจะเป็นยังไงกันแน่ อย่างนี้นะถ้ารัฐบาลอย่างนี้อยู่ต่อไปประเทศชาติหมดหมดสภาพต้องยึดอำนาจอีกสักครั้งหนึ่งหนักกว่าเดิมนะ,นะอะจริงครับถ้ายึดอำนาจแล้วก็ไม่เอาคนโง่งมาเป็นนะครับถามว่าคนไทยในประเทศไทยคนดีมีความรู้ความสามารถที่จะบริหารประเทศชาติมีเยอะมีมเข้าใจไหม คนที่พร้อมบริหารน่คนที่พร้อมทำเต็มที่อ่ะ,อะราชการที่กล้าบอกในบ้านเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดีการจะทําให้บ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยมีความเจริญมั่นคงได้อยู่ที่การยกย่องคนดีสนับสนุนก็ดีนะให้เข้ามามีอํานาจให้มาบริหารบ้านเมืองแล้วทําไมพวกมึงไม่ทํากันใช่ไหมพอมีอานาจปุ๊บกูก็แบ่งโคตา้าใครจ่ายเงินใ้พักก็ไปเป็นดอถูกไหมใครไม่จ่ายก็ไม่ต้องเป็นอ,อ,อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้มันมันต้องปฏิวัติอีกสักครั้งหนึ่งนะแล้วหาหาคนดีๆนะคนดีๆมาบริหารประเทศให้ได้นะครับไม่ใช่ให้ไอ้นักการเมืองเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวาเลยมาบริหารประเทศคนนี้ไปไม่ได้ก็เอาคนนี้มาเป็น มันของเด็เเดี๋ยวนะท่านเฉรีนี่นี่เรื่องใหญ่นะเดี๋ยวนะท่านน,นี่เรื่องใหญ่นะคนเป็นหัวหน้าพักการเมืองนี่ยุให้หรือเห็นด้วยกับการปฏิวัติอยากให้ปฏิวัติเนี่ยสถานการณ์มันบ้านเมืองมันแบบนี้นะบริหารมันแบบนี้นะผมไม่เอาหรอกไอ้รัฐบาลเฮงซัวอ,อย่างนี้ยุสภาไม่ไปนะตั้งไม่ปฏิวัติก็พระราชทานนายกมาดีกว่านะนายกพระราชทานมาเนี่ยนะยัง หาคนดีมาเป็นรัฐมนตรีบริหารประเทศได้เยอะแยะนะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้แม่งมีไอ้เด็กฝึกขับทั้งนั้นไอ้เด็กฝึกกานทั้งนั้นนะแล้วไม่มีเกียริมีศักดิ์ศรีเราต่ก่อนเราเป็นเด็กเราเจอรัฐมนตรีโอหน้าเคารพชื่นชมเดี๋ยนี้มาเลยวะโถไอ้เด็กคนซื่อโอ้โหน่ไหมโอ้โหนะครับดูถูกด้วย รัฐมนตรีที่เป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมดูถูกกล้วนะแม่ไม่มีคืแนแะน่เรานี่อยากให้มีการรับประหารมาที่สุดก็คือพักเพื่อไทยอย่าให้ทหารออกมายึดอำนาจนะครับไม่งั้นมันจะเป็นการปล่อยโจรเห็นหลายคนก็ออกมาเรียกร้องขณะท่านรัฐมนตรีกลางหมก็ยังทําท่ายั่วยวนถึงขั้นสั่งให้ทหารไทยถอยหลบออกมาจากกัมพูชานี่มีค่าเท่ากับยั่วให้ทหารไทยโกรธนี่คือการยาำศักดิ์ศรีทหารไทยเพื่อที่ผลสุดท้าย แม่ทัพในกองทนไม่ไหวก็จะยึดอำนาจคนที่ถูกยึดอำนาจก็จะกลายเป็นคนดีทันทีพี่น้องต้องไม่ลืมนะว่าเศรษฐกิจของเราตอนนี้มันกำลังพังสุดๆจากคนที่มาหลอกพวกเราว่าเขาเก่งเศรษฐกิจนักหนาเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็นจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายผลสุดท้ายในวิกฤตของโลกสมัยใหม่มันยากเกินไปมันยากเกินกว่าที่พ่อค้า กับลูกสาวโง่คนหนึ่งจะมาแก้ปัญหาอะไรระดับโลกขนาดนี้ได้เศรษฐกิจตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงพังลงไปบริษัทห้างร้านต่างๆโรงงานต่างๆพากันปิดกิจการไปนักลงทุนมากมายก็ถอนตัวออกจากประเทศไทยเศรษฐกิจเราตกต่ำอย่างหนักมันไปต่อไม่ไหวพักเพื่อไทยทําอะไรไม่ได้ไปกู้เงินมาเอามาแจกประชาชนคนก็ไปกินเหล้าใช้จ่ายเสร็จแล้วก็ลืมไปไม่มีใครเห็นคุณค่าจะมาทวงบุญคุณอะไรก็ไม่ได้ ผลสุดท้ายถูกดำเนินคดีอีกต่างหากน่าจะถูกถอดถอนอะไรวุ่นวายกันไปทั้งครมอพักเพื่อไทยนะตอนนี้มีสภาพเหมือนหมาจนตรอกทางออกของพวกเขาคือการปฏิวัติถ้าทหารมายึดอำนาจซะเขาก็จะเบี่ยงเบียนประเด็นเขาก็จะพาคนไทยไปต่อต้านรัฐประหารพาคนไทยไปเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยทุกคนก็จะลืมทุกอย่างไปเหมือนกรณีที่ผ่านมาที่ปรากฏว่าพรคเพื่อไทยนะัสร้างความเสียหาย9ก0 0แสนล้านในการจำนำข้าว แต่พอถูกเขาปฏิวัติรัฐประหารกลายเป็นว่าคนไทยไม่มีใครสนใจพูดแต่เรื่องต่อต้านเผิ็จการพูดแต่เรื่องต่อต้านการปฏิวัติกลายเป็นไงครับโจรสบายไปเลยกลบเกลื่อนคดีไปจากกรณีรัฐประหารเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เหมือนกันคนที่อยากให้มีการรัฐประหารมากที่สุดก็คือพักเพื่อไทยตอนนี้เขาสร้างความเสียหายให้ประเทศไทยแบบสุดๆแล้วเขาม่มีปัญญาแก้ไขอะไรไปถ้าทหารคนไหนออกมายึดอำนาจก็เท่ากับท่านรับบาปเอาไปแล้วก็ให้เพื่อไทยรอยตัว และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือพวกเราคนไทยนี่แหละเราไม่เคยได้เรียนรู้อะไรพักเพื่อไทยสร้างความเสียหายเท่าไหร่พอเขามาเลือกตั้งใหม่กกาให้เขาคือเกาชาวนาไทยผูกคอตายไปเท่าไหร่กรณีจำํำข้าวพอเขามาเลือกตั้งคุณเสรฐาไปกินข้าวกับชาวนาแป๊บเดียวกาให้ถล่มทลายลืมไปเลยว่าเขาสร้างความเสียหายอะไรกับตัวเองเพราะฉะนั้น มันไม่ควรมีการรัฐประหารอะไรครับฉีดยาแรงเข้าไปในประเทศนี้เลยคนไทยจะได้รู้สักทีว่าใครคือคนดีใครทําเพื่อประเทศไทยหรือใครมาหลอกใช้หาผลประโยชน์จากเราสร้างความเสียหายให้ประเทศปล่อยให้มันสุดลงไปไปให้สุดๆครับให้คนไทยได้รู้ว่านี่แหละที่คุณชูว่าพักเพื่อไทยเก่งเศรษฐกิจอะไรนักหนาเนะ่ะมันทําไม่ได้มันมีปัญญาอะไรหรอกปล่อยให้มันพังลงไปเลยปล่อยให้คนโกหกคนหลอกลวงถูกตีแผ่ถูกแช้ความจริงไป ประเทศไทยมันไม่ตายหรอกครับวิกฤตต้ยมยำกุ้งสาหัสกว่านี้เราก็ฟื้นขึ้นมาได้ยังไงประเทศไทยก็ไม่พังหรอกครับเพราะฉะนั้นวิงวอนทหารทุกท่านครับถ้าใครออกมาทํารับประหารแปลว่าท่านออกมาช่วยโจรทำไมจะต้องยกประเทศชาติไปให้ต่างชาตินี่คือความเร็วที่เป็นจะขายชาติมีทางเดียวอะเรียกทหารออกมาปฏิวัติยึดอำนาจมันเลว เยื่น,นี้พอเขาให้มันมีอำนาจปุ๊บมันก็เห็นไหมชาวกอนก็ขายปรตตปีสี่สี่จนพวกเราต้องใช้น้ำมันแพงอืมเ้าก็มาขายไปตาตันยิญญ่งรับนโยนายกอะ่ะเซ็นสัญญาให้สารัตจนสารัฐรรวยปีหนึ่ง ห้าหมื่นล้านแต่พวกเราต้องใช้ไฟแพงก่อนที่อียิ่งรักกันหนีไปต่างประเทศอะมันเซ็นสัญญาให้สารัฐเขาจายจังเห้ปอรเซ็นยกกาะกูดให้เสมหอนรักสืเนี่ยทั้งๆที่ข้าง,ง,ง,งล่างอะมันเป็นเอาวมันเป็นน้ำมันมันเป็นแก๊สธรรมชาติ ขุดไปเจ็ดช่วโคตรเป็นพันปีมัน,ปนไปทักสินไปนเซ็นสัญญายกให้เขเมรเนี่ยเศรษาจะรับเงินต่างจากทักสิบเลยมาเป็นนายกไม่ถึงปีเลยก็จะขายชาติแล้วเรือธุรกิจมันเนี่ยเราไม่ได้มีสงครามเนี่ยทำไมเราต้องไปยกประเทศให้พวกมันคนไทยยังไม่มีบ้านอยู่พูดให้เข้าใจง่ายๆ แบบชาวบ้านก็คือเงินกู้ไม่พอเลยต้องใช้เงินกู้มาเติมเงินทุกบาททุกสตางค์ของรัฐบาลที่จะดำเนินการผ่านงบป,ประมาณรายจ่ายล้วนเป็นเงินกู้ที่มีภาระจะต้องหาเงินต้นและดอกเบี้ยมาชำระคืนในอนาคตทั้งหมดหนี้ของรัฐบาลเป็นเช่นไร นี่ของประชาชนก็เป็นเช่นนั้นนี่คือสัญญาณอันตรายที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคตซึ่งส่งเสียงดังมากขึ้นและมีความถี่มากขึ้นทุกขณะการทำถูกกฎหมายมิได้หมายความว่าจะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดกระแสสถานการณ์บ้านเมืองนะครับที่ปรากฏว่ามาถึงจุด ที่เรียกว่าเข้าสู่กระบวนการแตกหักมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยปรากฏค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าประเทศกําลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆรู้ละวว่าประเทศจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงฝั่งพรรคส้มก็คิดว่าตัวเองจะชนะการเลือกตั้งได้มาบริหารประเทศอย่างแน่นอนนะฝั่งพรรคแดงนะก็มั่นใจว่าจะได้กลับมาฝั่งลุงป้อมก็จัดสรรพกำลัง เตรียมพร้อมที่จะตรงเลือกตั้งวางคนวางคนวางคนที่ลงเลือกตั้งจะเอาพรรครวมไทยสร้างชาติมารวมกับลูกป้อมนะฮะวางก็เรื่องต่างๆรวมให้มีกําลังเข้มแข็งขึ้นเพื่อหวังจะชนะศึกเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะ,ะถ้าเป็นไปนตามกําหนดก็ปี2570หรืออาจจะเกิดอุบิเหตุก็เกิดการเลือกตั้งเกิดขึ้นตอนนี้ลูงป้อมก็เตรียมเตรียม,ยม,ยมสู่นะครับเพราะรัฐบาลของอุกอิงเนี่ยตุป,ปะตุปเป๋ไปไม่รอด กำลังถูกบีบทุกวิถีทางนะครับทั้งบนทั้งล่างทั้งข้างทั้งเอียงโดนหมดนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้โลนเบกเสรีเตมีเวทเปิดประเด็นมาอีกรอบหนึ่งบอกว่าอยากให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นในขณะที่โคศกพักเพื่อไทยเจ้าเดิมเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยคนที่พูดแบบนั้นปัะทักษิณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อว่า พลตำรวจเอกเสรีแต่มีเวทว่ามาเรียกร้องก็เรียกร้องการรัฐประหารนะฮะไม่ควรจะกระทําบอกให้เสรีไปลงเลือกตั้งใช้การเลือกตั้งเป็นตัวกําหนดนะฮะการรัฐประหารเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในขณะที่ภาคประชาชนหลายคนเลยเออกมาไม่ได้นะรัฐประหารไม่ได้รัฐประหารแล้วมันจะเป็นทางกําลังล่อให้รัฐประหารเนี่ยเรื่องของตาเมืินทมก็ล่อให้ทหารเนี่ยเข้าทําการรัฐประหารให้ได้ จะต้องทําให้ได้ถ้าไม่ทําไม่ได้จะไปยึดอํานาจเนี่ยมันจะส่งผลสุดท้ายเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ใช้เรื่องนี้มาเป็นประเด็นความได้เปรียบมาโจมตีว่าเป็นพด็จการเอะ่ะ คุณส่วนเย็นๆนะตอนนี้การเมืองมันบีบหัวใจมันพิสูจน์คนดีผมเคยเรียนตลอดนะมันบีบหัวใจพิสูจน์คนดีแล้วผมเรียนว่าใจเย็นๆเห็นไหมฮะการเมืองมันเข้าสู่ข้อต่อสุดท้ายละวนี่อสองสมมผมว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงละจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนหนึ่งยุบสภา้าเหรอสองเปลี่ยนนาย,ยกอหรอนะหรือเปลี่ยนด้วยวิธีอื่น กลับหลักให้ได้นะครับสามหลักที่มันเกิดขึ้นตอนนี้หนึ่งพูดถึงการรัฐประหารเห็นไหมกลับมาพูดกันหนาหูและผมเรียนว่าทหารเขาพร้อมมาทหารเขาพร้อมมากไม่ใช่พร้อมพร้อมมากนะและส่งสัญญาณแล้วส่งสัญญาณอีกพร้อมมากทัพบ,บกทับเรือทัพอากาศตำรวจพร้อมจัดทุกวินาทีสั่งปุ๊บทำปับ๊บไม่ต้องบอกเขารู้นะครับเห็นปุ๊บรู้เลยโอ้เขาทนไม่ไหวแล้วนะครับ สองพักร่วมรัฐบาลแตกกันเองเห็นไหมฮะแตกกันเละเลยแจ้งจับกันไปมาเอาผิดกันไปปาพักแดงพักน้ำเงินซัดกันไปมาทักษิณอนุทินเนวินกลุ่มสววองเลยซัดกันเละก่อนหน้านั้นซัดกับลุงป้อมมาก่อนเห็นไหมสองเรื่องละเรื่องที่สามซึ่งผมเรียนไว้นิติรัฐนิติธรรมเห็นหรือยังฮะ สประการเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง3ประการนี่คือหลักที่สําคัญสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ประเด็นวันนี้มันจะเกิดได้ทางไหนบ้างผมเรียนว่าเกิดได้ทั้งสามทางคนที่ชอบทหารก็อยากให้มีการรัฐประหารคนที่ชอบทหารก็หวังดีทหารรัฐประหารไม่ได้นะแต่คนที่แสดงความคิดเห็นทั้งหมดสิ่งหนึ่งที่มีคือเขาไม่มีอำนาจได้แต่พูดกันทั้งนั้นแหละ แสดงความคิดเห็นทั้งดีทั้งลบทั้งบวกเป็นคนแสดงความคิดเห็นั้งนั้นนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติแต่สิ่งที่เราเห็นตอนเนี้มันกําลังรีเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่หรอการรีเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจึงเกิดปรากฏการณ์สามประการในเชิงทฤษฎีอย่างที่ผมเรียนไว้ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะผมเรียนย้ํานะแต่ถ้ามีการยึดอํานาจขึ้นมา โอ้คนที่ด่าทหารอยู่นโะดยเฉพาะวีโรดพักส้มเนะี่ยโอ้ผมกลัวจริงนะกลัวมากเลยจะเหมือนกับปี235ที่มีการจับยัดตู้คอร์เนอร์แล้วไปโยนทิ้งน้ำผมกลัวมากเลยนะฮะเพราะสถานการณ์จนถึงขนะน,นี้ผมว่าทหารไทยเขาอดทนมากกับพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองวันนี้สั่งปุ๊บคำปับ๊บอะไม่ธรรมดาสั่งปุ๊บคำปับ๊บ ผมไปเจอทหารคนไหนนะฮะทั้งผู้เล็กและผู้ใหญ่พูดเหมือนกันทนบ่ไหวแล้วสุดๆแล้วผู้บัญชาการทหารบกเงียบกริ๊บผู้บัญชาการทหารสูงสุดเงียบกริ๊บปบเหล่าทัพเงียบกริ๊บรออย่างเดียวสัญญาณทางการเมืองเอาละตอนนี้นิติรัฐนิติธรรมก็กำลังทำงานทำงานอย่างต่อนเนื่องเดินอย่างเต็มสุข นะครับมีความพยายามจะสกัดกัน้นโน่นนี่นั่นไม่ให้มีแพทย,ย์ใหญ่แถลงแพทย์ใหญ่แถลงปลดไม่ได้เพราะถแถลงปลดจะโดมิโนไปเรื่องอื่นเอาถ้าเอาให้สุดเลยนะครับใครมาขวางใครมาสกัดรัฐมนตรีรัฐมนตรีสั่งแพทย์ใหญ่สั่งเอาให้สุดแล้วมันจะหยุดทีเดิมวท่านสวเห็นได้ยังฮะยังคงมีการสกัดอยู่มีคนพยายามพยายามทําอยู่ ทั้งที่กฎหมายชั้นสิบสี่เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาผู้ต้องขังไปขังที่ใดที่หนึ่งถ้าไม่รับมุญาติจากศาลแต่ไปออกกฎกระทรวงเล็กกว่ากฎหมายไปสั่งให้เอาไปนั่นได้เอาไปนี่ได้เอาไปนี่ได้ไ,ได้ซึ่งก็ต้องรับผิดชอบอะนะรับผิดชอบตามกฎหมายออันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ยินเดียนเนี่ยการเมืองมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เรื่องของการรัฐประหารสมควรไม่สมควรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันอยู่ที่สถานการณ์นะครับทําดีได้ดีทําชั่วได้ชั่วนะครับอยู่ที่ว่าอะไรเหมาะสมที่สุดนะครับในปี2549ตอนนั้นก็บอกว่าไม่มีหรอกรัฐประหารไม่มีแล้วยึดอำนาจ19กันยายน49ปี2557 สุเทพเติสุบัณผูดอไปบางทีไม่มีแล้วรัฐบาลไม่มีไม่มีนะไม่เอาเราไม่เอารัฐบาลสุดท้าย22สพฤษภาคมพุทธศักราช2 5 1 7 16กนาฬิกานาทีพบจอมฟ้าสามชาติหรือพบฉัตรมงคลตอนนี้ทุกคนเชื่อว่ามีรัฐบาล <c oughs> <c oughs> <c oughs> นะฮะปรากดขึ้นมา15้ารอบละรอบ16รอบ17ก็มีการโอกาสจะเกิดขึ้นได้เพราะเฉะลี่ยในเชิงสถิติเ4ปีที่ผ่านมานะครับ แปดถึงสิบปีหนตอนนี้ก็แปดปีจะเข้าที่ปีที่สิบล้นะี่มันก็ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้วนะครับผมเรียนทุนส่วนเยน็นๆจะดีจะร้ายจะเป็นยังก็มีสิทธิแสดงความคิดเห็นกันหมดละนะจะถูกจะผิดอยู่ที่สถานการณ์นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทศักิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะภู้ละวว้ยภูในค,คนไทยมึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำใครละวว้ย,ยใครคนเยียบยำ่ำใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนันล่มลมอย่ามาดึงว้าให้ลงมาต่ำอย่ามาย่้ น้ำใจของคนไทยแค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมายแล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงานกอบโกยโกองทิมไม่รู้จะกินไม่รู้จะพออำนาจมาพอพอเสียทีเถิดพอเสียทีกฎมงกฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีใจหรือนี่ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ คูและเว้ยค <Hey! S 1> ูในคนไทยมึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำใครละเว้ย <Hey! S 1> ใครคนเหยียบย่ำใครเป็นคนทําให้เมืองไทยนั้นลมจมพารวมพลังเหล่าบรรดาสถาแผ่นดินกำจัดให้สิน้นพวกโงกินบ้านเมืองทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะ ประชานทิปตยกูละเว้ยกูนี่คนไทยรู้บังไหมใครเป็นคนทำไทรละเว้ยใครคนเหยียบยำ่ำใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นลมจม มารวมพลังเราบรรดาสัาแผ่นดินกำจัดให้สิ้นพวกโกกินบ้านเมืองํำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้เป็นประชาธิปไต,ตย Hey, hey. คว้กูในคนไทยรู้บ้างไหมให้เป็นคนทํา,าใครล่ะเว้ย <Hey. S 2> ใครคนเหยียบยำ่ำให้เป็นคนทําให้เมืองไทยนั้นลมจมใครล่ะเว้ hey.